สวัสดีครับ
กล้องพร้อมไปพร้อมนัก
สวัสดีครับ
ครับ
แสดงพร้อม action
นะ
นั่งทำอะไรกันอยู่ครับ
ไอ เพิ่งไปฉีดยามาครับได้เป็นเพลียๆหน่อยครับ
เออใช่ไปฉีดวัคซีนมาใช่ไหม
ฉีดวัคซีนมาครับ
เข็มแรก
ครับ อายพาไปฉีดครับ
ฉีด ฉีดอะไร ซิโนแวคเนาะ
ครับผม
เพิ่งมาเมื่อกี้นะแล้วก็นั่งแล้วก็ เป็นไงบ้างครับสายอาการฉีดวัคซีนเข็มแรก
แกมันโต มาก
เป็นเพลียๆแน่หน่อยอยู่ครับคือง่วงนอนน้อยหนึ่งครับ
อาการ อาการเพลียๆเหรอ
ครับผม
คันเนื้อคันตัวป่ะ
บ่ครับเป็นเหนื่อยๆที่จะอยากนอนนี่นะครับ
เหนื่อย ง่วงนอน
ครับ
โอ้ยไม่ใช่อาการนั่นหรอกง่วงนอนเฉยกันนะ
ถึงแม่นอยู่ครับ
<laughs>
มันได้บรรยากาศเนาะ
สวัสดีครับ
มันได้บรรยากาศ
วันนี้โต้ฮาล็อกเป็นไง
ครับผม
ฉีดมาเข็มแรกเป็นไงบ้างอาการ
ก็ ไม่ไม่ ไม่มีอาการอะไรนะพี่มีแค่ ปากแห้งอยากทานน้ำ
ไม่มีอาการเหรอ ผมว่าโต้แสดงอาการอยู่
<laughs>
แสดงอาการอยู่นะ
แสดงอาการนี้เมกะพิสิทธิ์แล้วครับ
<laughs> หมีนะครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
หมี
ก็
อาการเป็นไงบ้าง
ยินดีต้อนรับ
ผมก็เหมือนเดิมพี่
สุภาพสตรีทุกท่านสู่อ้อมกอดแห่ง
เป็นปกติเหมือนเดิม
เป็นไข้ไหมอาการ
ท้องทุ่งนาค่ะ
ไม่มีพี่ไม่
ไม่มีอาการเหรอ
ไม่มีไม่ บางคนเขาก็บอกถามว่า มันเป็นแบบไหน อาการผมผมก็ปกติดีพี่มันก็เหมือนก็ฉีดยาทั่วไปธรรมดา
เพลีย ปกติใช่ไหมไม่มีอาการนะ
ครับ ไม่มีพี่
อ่า
ก็กินอิ่มหลับสบายเหมือนเดิมพี่
เราก็
ปกติ
ห้ามหมอห้ามอะไรบ้างครับจากฉีดวัคซีน ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ไหม
ก็ได้ยินเขาพูดมาอยู่ครับ ว่าห้ามดื่มแอลกอฮอล์ ครับ
<laughs> อ่าครับผมก็โอเล่คนถ่ายก็
ครับ
ปวดเมื่อยนิดนึง ก็กินยาพาราไปแล้วไม่น่าจะเป็นไรครับ
อืม
เข็มสองที เดือนหน้าเนาะ
หมอบอกห้ามดื่มห้าม ดื่มแอลกอฮอล์ที
ยังไงนะ เข็มสองอีกทีสิบห้ากันยา
ยังก็
ครับผม
เอ้ยสิบห้าตุลา
ห้าตุลาครับ
ครับ
ฉีดแอสตราเซเนกานะครับ
อืม
โอ้แจ๋วครับฉีดวัคซีนกันแล้ววันนี้
ครับ รับยาที่ช่องเจ็ดใช่ไหมครับ เดินหาทั่วเลยไม่เห็นเลย
ภาษา เขาเราเราหมอให้รับยา ให้ยามากินไหม
ให้อยู่ครับ กินไปแล้วครับมันเมื่อยๆได้กินครับ
ยาอะไร
ยาพาราบ่หรือหยังนะครับ
ยาพาราเหรอ
รถไฟ บรรเทาทุกข์
แต่ว่าห้ามกินเหล้าก็เป็นหยังหรอกเพราะผมบ่กินเหล้าอยู่แล้วนะครับ
รับยาช่องสาม
ครับ
โอ้ย
ฉีดเข้าไปรู้สึกปึงปังครับแข็งแรง
ติดปึกปังแล้วแข็งแรงใช่ไหม
ครับแข็งแรงขึ้นมาเหมือน
ไหนมีมีอะไรเรื่องอะไรมา
โต้งแข็งแรงอยู่โต้งอืม
พกหาไหม
ครับ
แข็งแรงไปฉีดยาแล้ว
ก็
ก็
พยายามคิดอยู่พี่
รู้สึกมั่นใจขึ้นพี่
ว่าจะหาวิธี
อืม
อย่างไร นะพี่
ฉีดวัคซีนแล้วจะไปไหนกันเนาะวัยรุ่น
ครับ ก็อยากจะออกกำลังกายแบบ ชนิดที่ หวาดเสียวหน่อยพี่
มาเสียแบบพลาดผล
ครับแบบ ไม่เคยออกสักทีพี่กำลังกายแบบนั้นพี่
โดดโดดสาไปได้วะท่านโดดสาไหวน้ำ
มี
โดดช้าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ
สา
มีมีเพลงมาให้ร้องสักเพลงไหมสักครึ่งเพลง มีสัก
มันยังไม่ไม่ได้คิดที่จะทำอยู่ตรงนั้นพี่มันเวลามันก็ ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่พี่
อ๋อใช่น้องงาน
ครับ ครับ
วันวันก็
ครับบางทีเราก็ทำงานเหนื่อยบางทีครับ
วันเต็มเลย
เราก็อยากพักผ่อนบางทีไปถึงก็นอนหลับเลยพี่
ใช่
ครับ
เป็นน้าสายดูไม่พูดเหรอน้าสายไข้ขึ้นเหรอ
เมื่อยหน่อยหนึ่งครับ
ไม่เมื่อย
แต่ว่าหิวน้ำรู้ขนาดเลยกินน้ำสามสี่แก้วเลยเนี่ย
หิวน้ำเลยไหม
หิวน้ำ
แต่ว่าผมได้ยินหมอเขาบอกว่าถ้าคนไหนกินน้ำหมดติกนี่ได้แสดงอาการดีนะพี่
วัคซีนมาเข็มแรก จริงเหรอ
ครับผมเลยแนะนำให้
เป็นสายยากิน
ใช่กินให้หมดติกนี่เลยพี่ครับ
หนีไปหลอกน้าสายยาแล้วเนี่ย
โอ้จริงพี่แกบอกผมมาอยู่
แกก็เหี่ยวไปสามรอบเมื่อกี้ไปฉีดวัคซีน
ครับแก ให้กินแกให้กิน
แกก็เหี่ยวไปสามรอบ
ครับ
มานี่
เออเออ
มานี่กินไปสามแก้วเลย
เออใครใครบอกให้กินน้ำไปขวดหนึ่งนะ
ไม่รู้ได้ยินอยู่พี่แว่วๆอยู่
ก่อนไปอ่ะ ก่อนไปใครบอกให้กินน้ำขวดหนึ่งน้าสายันรอบไปขวดหนึ่งอ่ะ
โอ
ฉี่สามรอบ
้ โอ้พี่ ดีนะไปไม่ไกลนะพี่นะ ถ้าไปไกลนี่รถจอดตลอดเลย
โอ้
ไปรถตู้ด้วยนะเมื่อกี้เนาะ ไปรถตู้ด้วย โล่งใส่หน้ากากโชว์เลยครับ
ครับพี่
ใส่หน้ากากโชว์ดิ อะไรอะครับโต้งพกติดตัวตลอดเนี่ย หน้ากากอะไรอะ
ผมเอาไว้ใส่เวลามีนักท่องเที่ยวเป็นเด็ก เป็นเด็กกับสุภาพสตรี
เราก็ใส่ใส่หน้ากากไปหยอกล้อเขาใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อนึกว่าแต่จะ
ตรงกลัวเขา
ไม่ไม่
ตรงกลัวเด็กเขาร้องไห้
ครับ
นึกว่าแต่จะเอาหน้ากากนี่ไปหลอกขายให้เด็กไม่ใช่เหรอพี่
อ่า
แต่วันนี้นักเที่ยวเยอะครับ
อ๋อ
ก็ไม่
ถ้าเรา
ฝนตก
ถ้าไปทำแบบนั้นพี่จิ๋มตีหัวตายนะ
อ๋อไม่ได้ขายใช่ไหมพี่
ใช่
อ๋อ
ไปแย่งลูกค้าเขา
โอ้ พ่อใหญ่นี่เป็นยังไงครับแบบสลึมสลือยังไงครับเหมือนเออ
เอออาการเป็นไงนะสาย อาการดูซึมสลือเนาะ
เมื่อยยังวะเป็นเมื่อยยังวะ
แต่ว่าหมอเขาบอกว่าเวลาฉีดเขาไม่ให้หลับนะครับเขาบอกอย่าหลับเขาบอกให้นั่งทั้งคืนเลยยิ่งดี
เมื่อย
แล้ว
โอ้
ทดสอบอาการของเรา
หมอบอกว่าฉีดวัคซีนเสร็จห้าม ห้ามช่วยตัวเอง
อ่า ไม่ได้เลยไหมพี่
ได้ไหม
ผมว่าไม่ได้แล้ว
ห้ามสแครตัวเองเขาบอก
ห้ามสักแคตัวเอง
โอ้ไม่ได้แล้วพี่แบบนั้นเนาะ
ได้บอก
แย่แล้วทีนี้
โอ้
ได้ไหม
โนหามนะ
ทำไมหมอเขาไม่บอกก่อนฉีด
จะได้
ถ้าบอก
ฉีดฉีด
รู้ใช่ไหม
ก่อนฉีด
แล้วจังบอกว่าตุ
แม่
ถ้าบอกก่อนฉีดจะฉีดไหม
โอ้โห
ถ้าบอกก่อนฉีดไม่ฉีดหรอกครับ
โอ้โหเนาะ
โอ้ย
น่าสงสารพี่เขานะวันหนึ่งมันก็อุ้ยหนักเหมือนกันนะครับวันหนึ่ง
อืม
เอ
<laughs> เออเราได้สแลด <laughs> เออ
อ เอาเอาลองเป็นให้หน่อยครับ ลองเป็นแบบเรียนโอ้โห
โอ้
มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับ มนุษย์เหล็กไหลมาแล้วครับ
ถ้าคุณหมอพูดอย่างนั้นน่ะ
เออ
เอามีดมาแทงนี่ผมเลยดีกว่า
โอ้โหเห็นไหม ฉีดยาก็ไปถึงฝัง
มาครับ มนุษย์เหล็กไหลมาแล้วครับ
แล้วสาวก็เห็นก็เสียกเห็นไหมมัน
หืม อะไรวะ
แล้วสาวเห็นก็เสียกกอดแล้ว
อาศัยครับไม่เป็นไรทรงเป็นลอยๆเนาะ
ครับ
อืม
อืม
เป็นลอยๆไหวหมดเนี่ย
ก็เหมือนดู แบบ ถ้าฉีดยาเข้ามาแล้วผมว่าดูอาการร่างกายไม่ค่อยสุขภาพเท่าไหร่พี่
ดูทรงแกเป็นลอยๆว่ะ ไหวป่ะนะทรงดูน้องยันนี่ครับ
อ่า ร่างกายสุขภาพไหมครับ
ยันเป็นไงลอยๆไม่ค่อยพูดไม่จาเลยว่ะ
อืม เหนื่อยไหมครับหรือยังไงครับ
อาศัย ทรง
ปกติดีนะครับเนาะ
ก่อนไปฉีดนี่แกปึงปังดึงดังดีนะ
อืม เออ
พอฉีดมาทำไมเป็น
ฟัง
เออ
ซึมซึม
ไม่ไม่ก่อนไปฉีดแกก็แข็งดีพอฉีดมาไม่แข็ง
อ่า
อ่อนเอา
แม่นบอก
ไง
ไม่ไม่เดี๋ยวอาศัย
อืมครับ
นั้นอาศัยไม่แข็งอ่ะต่อไปอาจจะแข็งก็ได้ฉีดวัคซีนแล้ว
ไม่ มีแข็ง
อืม
อืม
มีอ่อนพี่ อืมถ้าแข็งตลอดก็ไม่ไหวอะต้องอ่อนด้วย
บ่
ถือว่าสุดยอดพี่
เอา
ครับ
อาศัย มีอะไรพูดหน่อยครับ เอฟ ซี ดูทรงดูอาการทั้งสายันดู ลอยๆครับ
เบิ่งอยู่ครับเบิ่งว่ามันซ่อมอาการอยู่ครับ
อ่าโอเค ฝาก เอฟ ซี นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปธรรมดาครับถ่ายรายงานผลการไปฉีดวัคซีนมา
ครับ
อาการพวกเรายังสบายดีเนาะ
ครับ
มีแต่นักยานอาการลอยๆคนเดียวครับผมก็ขั้นในขั้นตอนนิดนึง มีก็
ครับ
แข็งแรงดีเนาะ
แข็งแรงดีพี่แต่ว่าผิดตรงที่ตรงที่ที่เดียวนี่แหละพี่
ยังยังอยู่อีกนานนะ ยังอยู่อีกนานนะ
โอ้ยผมอยู่ได้เป็นร้อยปีพี่
โอ้ย
เออ
เอาโอ
ฉีดก็ฉีดเข้าหัวใจผมเนี่ยพี่พี่ดูดิเต็มหัวใจเลยพี่ของผมน่ะดูดิเนี่ย
เค โห
เออ
เออว่ะ
เต็มหัวใจเลยพี่เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเป็นรอยแผลแล้วทำไมเป็นรอยแผลครับ
เออเห็นไหมล่ะพี่เนี่ย
เออฉีกเป็นรอยแผลเป็นรอยเข็มเลย
โอ้โอ้โอ
เต็มหัวใจเล้ยเห็นไหมล่ะ
ยเจ็บหัวใจ
เออธนูยิงยังไม่พอ โดนเข็มแทงเข้าหัวใจอีกพี่
โอเคโอเค
เออ
พอแล้วเนาะคลิปนี้ ถ่ายแบบสั้นๆคุยกันรายงานผล
ครับ ครับ
อ่ะต้องไลฟ์ทีนะ
ครับผม คลิปนี้ก็ เหมือนเดิมแล้วครับ
ครับ
สไตล์เดิมๆของพวกเราแหละ
ครับ ครับ สไตล์หากินบ่หมานครับ
บ้าบอคอแตกเอ่อไร้ซึ่งสาระ
ครับ
แต่
ไม่มีสาระ
ไม่มีเลย
ครับสาระนี่หาไม่ได้
มาตรฐานมาตรฐาน
อืมครับมาตรฐาน
อ่ะ
ครับ
คลิปนี้ ขอลาไปก่อนครับ
ครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ฝาก
สวัสดีครับ
เอฟ ซีทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วง
ครับ
ครับ
นี้พายุ
ครับ
พายุเข้านะ
อายุเข้า
เข้าประเทศไทยภาคอีสานตอนบนตอนล่าง
อ่า
ถูกหมดเลย
ครับตอนเหนือ
วันนี้ก็ตกทั้งวันไป
ใช่ ของวัด
หาหมอมาก็ ฝนก็ตกครับ
ครับ
อ่ะ
ครับ
เจลาไปแล้วครับ
ครับ
ครับผมดูแลสุขภาพกันด้วยครับ
ครับผม
ครับ